โอเคนะครับผม อ่ากราบสวัสดีนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Line Ranger ไอ ดี หลักกันอีกเช่นเคยนะครับผม อ่า วันนี้เราก็จะมาเปิดเกียร์นะครับผม อ่ะ คือผมได้ตัวชากะแล้วนะครับผม อ่ะ แล้วได้มูนเบสบอลมาทำไมก็ไม่รู้นะครับผม ไอ้รอบที่แล้วนะครับ คือผมอยากจะได้นาฬิกาปูมากกว่านะครับผม อ่ะ ก็เลยจับ ก็เลยจับปั้นแม็กซ์ซะเลยนะครับผม อ่ะ ประมาณนั้น จับยัดปั้นแม็กซ์ซะเลย เออ มีกบดำประมาณ สามสิบ กว่าตัวนะครับผม อ่ะ เลยจับปั้นแม็กซ์ซะเลย เออ อ่ะ เราลองเปิดเล่นๆกันก่อนนะครับผม เผื่ออาจจะได้แจ็คเดอะริปเปอร์ก็ได้นะครับผม อ่ะ โอเค ก็เห็นหน้าชื่อคลิป ก็เห็นหน้าชื่อคลิปโคลโบแล้วนะครับผม อ่ะ ว่าเป็นมหาศึกคนชนเทพซีซั่นสองนะครับผม อ่ะ แล้วผมได้ตัวชากะใน ไอ ดี หลัก คิดว่าน่าจะไม่ได้ปั้นเลยนะครับผม อ่ะ ประมาณนั้น น่าจะไม่ได้ปั้นเลยเพราะว่า เอ่อ ไอ ดี หลักของผมเนี่ย เอ่อ ต้องการทางคอมโบนะครับผม อ่ะ ประมาณนั้น ต้องการทางคอมโบเป็นหลัก และตอนนี้ที่ผมใช้คือคอมโบหยุด ห้า วินาทีกับตัวเนิร์ดนะครับผม อ่า ถึงแม้ว่าผมน่าจะเสียดายนิดนึงก็เถอะนะครับผม เอ่อ ผมได้ มูนเบสบอลนะครับผม เลยจับยัดปั้นแม็กซ์เลย ถ้าบอกว่ามูนเบสบอลนี่มันดีไหม ผมคิดว่าไม่ดีนะครับผม แต่ว่าก็ จับมาปั้นเหมือนเดิม <laughs> อ่า ประมาณนั้น ก็จับมาปั้นเหมือนเดิมนะครับผม อ่า ตัวคือมูนเบสบอลเนี่ยคือ เอ่อ เอ่อ มันมีดีแค่คอมโบความสามารถกับ เอ่อ เอ่อ บัฟวิ่งนะครับผม ส่วน ส่วนอมตะเนี่ยอย่าพูดถึงนะครับผม คือเดี๋ยวนี้ปัจจุบันคนที่ใช้นะครับผม มักจะเป็น damage ทะลุอมตะนะครับผม เรียกง่ายๆว่าอมตะเนี่ยเดี๋ยวนี้กันได้แค่ เอ่อ กันได้แค่ของเลมนะครับผม อ่า กับขี กับขีปนาวุธนะครับผม อ่า โอเค เรามาเปิดกันเลย ปึ๊บ จะได้เกียร์หรือเปล่า มา ต้องได้แล้วแหละ ไอ ดี หลัก ขอร้องละ ปึ๊บ ใจเย็น ใจ เออ เย้ yes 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 oh my god ใส่ให้ตัวไหนได้วะเนี่ย โอ้โห ปวดหัวเลย โอ้โห ในที่สุดก็ได้แล้ว เฮ้ย ได้เกียร์แปดดาวด้วยเว้ย เสียดาย เสียดายอยู่อย่างหนึ่งคือตัวที่ผมอยากได้คือ skill โจมตีโดนแน่นอนนะครับผม อ่ะ ประมาณนั้น แต่ได้ตัวนี้ก็ดีนะครับผม อ่ะ เกียร์แปดดาวด้วย โอ้ย อืม โคตรดี ลองเปิด อีกทีละนิดทีละนิดหน่อยนะครับผม เผื่ออาจจะออก ขอเป็น skill โจมตีโดนแน่นอนหน่อย ได้ไหม ไม่ใช่ โอ้โห ในที่สุดก็ได้ จะใส่ให้เลมได้ไหมเนี่ย แต่เลมมันมีอัปเกรดธาตุอยู่แล้วด้วยนะดิ เอ่อ ตัวละครที่เป็น damage ธาตุน้ำไม่มีนะครับผม โอ้โห ไม่ได้ สุดท้ายก็ไม่ได้นะครับผม อ่ะ โอเคนะครับ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะครับผม อ่ะ สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับผม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะครับผม อ่ะ ใจเย็น ใจเย็น คลิปนี้ยังไม่จบนะครับผม อ่ะ ก็จะมาเปิดเกียร์กันต่อนะครับผม อ่ะ เราลองเปิด เอ่อ เราลองเปิดตัวละครนะครับผม ว่าจะได้แจ็คเดอะริปเปอร์หรือเปล่านะครับผม อ่ะ อันนี้อยู่ใน ไอ ดี หลักนะครับผม อ่ะ ประมาณนั้น อ่ะ อ๋อ สมชายมาทำไมเนี่ย สมชาย มา เรามาเปิดเกียร์กันเลย อ๋อ ลืมบอกไปนะครับว่า เอ่อ คืออันนี้ผมต้องพากย์เสียงทีหลังนะครับผม อ่ะ และผมขอสปอยไว้ก่อนนะครับผมว่า โอ มีพีคนะครับผม อ่ะ มีพีค อ่ะ งั้นเราไปดูกันเลยนะครับผมว่ามันจะพีคแค่ไหน ไอ ดี หลักของผมนะครับผม โอ้โห บอกได้คำเดียวนะครับผม โคตรพีค อ่า และคลิปนี้ผมอัดเอาไว้คือวันที่สองนะครับผม อ่า อัดคลิปไว้วันที่สองนะครับ วันนี้คือวันที่สอง อ่า มา บอกไว้ก่อนเลยว่า โคตรจะมีพีคของพีคนะครับผม อ่ะ มีพีคจริงๆนะครับผม ไอ ดี หลักของผมอ่ะ ดู นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับผม คือ เอ่อ คือตอนนี้ผมพากย์เสียงที่หลังนะครับผม อ่ะ คือคลิปอันนั้นมันหายนะครับ อ่า เลยต้องพากย์ทีหลังนะครับผม อ่า ใจเย็นนะครับผม ใจเย็น นี่ของแท้คือนี่ ฮึบ นี่ เออ skill โจมตีโดนแน่นอน บอกแล้วครับ พีคของพีค อืม ในที่สุดก็มี skill โจมตีโดนแน่นอนกับเขาได้สองชิ้นแล้วนะครับผม อ่า ชิ้นแรกคือมีอยู่อันนึงนะครับผม อ่า โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม